สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักหนึ่งใน 141 หมู่บ้าน ในโครงการเน็ตประชารัฐของจังหวัดน่านกันครับ และหมู่บ้านที่แนะนำวันนี้คือบ้านซาวหลวง บ้านซาวหลวงตั้งอยู่ในเขตตำบลบ่อสวก และอยู่อำเภอเมืองน่าน หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่มีชุมชนเข้มแข็ง มีผลิตภัณฑ์ผ้าทอประจำหมู่บ้าน โดยทำในรูปแบบของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน นายกรกฎ ใจแปง สมาชิกกลุ่มทอผ้าบ้านซาวหลวง กล่าวว่าได้ใช้เน็ตประชารัฐในการติดต่อสื่อสารกัน และได้สร้างรายได้โดยส่งภาพออกไปจำหน่ายผ่านทางเฟซบุ๊ก เรียกได้ว่าอินเทอร์เน็ตส่งเสริมให้ประชาชนต่อยอดธุรกิจได้เยอะเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายกรกฎ แปงใจเนาะ สมาชิกกลุ่มทอผ้าบ้านซาวหลวง ผู้ใจ๊เน็ตประชารัฐนะครับเนาะ ก็เนื่องจากมีเน็ตประชารัฐในบ้านซาวหลวงของเฮาเนี่ย จาวบ้านผมก็ได้ใจ๊ประโยชน์จากเน็ตประชารัฐนะครับเนาะ ก็ใจ๊ในก๋านตลาด ก๋านขายผ้าทอมือนะครับ ของบ้านซาวหลวง ของวิสาหกิจชุมชนของเฮานะครับ เพื่อขยายก๋านตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มีรายได้นะครับเนาะ จากก๋านขายผ้าเนี่ย ทางเฟซบุ๊ก ทางเพจ ทางไลน์นะครับ โดยใจ๊เน็ตประชารัฐเนี่ย ก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะ มีขยายก๋านตลาดของผ้าทอเนี่ย สู่ผู้บริโภคนะครับ ต่างจังหวัดมากขึ้นครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเนาะ ตางรัฐบาลนะครับเนาะ กระทรวงดิจิทัลนะครับ ตี้ได้หื้อสื่อดีๆ นะครับเนาะ เป๋นเน็ตประชารัฐตี้มาหื้อจาวบ้านครับ ชุมชน ละอ่อนเยาวชนนะครับ หื้อได้รับผลประโยชน์มากขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆ โครงการเน็ตประชารัฐ ที่ช่วยให้ประเทศพัฒนาสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 อย่างแท้จริง สวัสดีครับ